มาเอาใจแฟนๆ คนที่เป็นแฟนของ The Star 10 กันบ้างนะครับ กับ 3 หนุ่ม 3 คนสุดท้ายที่เพิ่งแข่งขันจบกันไปนะครับ ล่าสุดก็เดินสายมาขอบคุณสื่อมวลชน มากันถึงที่เนชั่นทีวีของเราด้วยครับ
ทันทีที่สิ้นสุดการประกวด เหล่าดาวดวงใหม่ในวงการบันเทิงจากเวทีเดอะสตาร์ 10 ก็ออกเดินสายขอบคุณสื่อมวลชน ล่าสุด 3 หนุ่มกั้งวรกร เต้ธีระ ซีดีกันที เป็นตัวแทน 3 คนสุดท้ายเดินทางมาขอบคุณเนชั่นทีวีและหนังสือพิมพ์คมชัดลึก ที่ให้การสนับสนุนตลอดการแข่งขัน พร้อมเปิดเผยชีวิตที่เปลี่ยนไปหลังจบการแข่งขันด้วยค่ะ
ความรู้สึกแรกนะครับ ออกมาก็รู้สึกแปลกๆนิดนึงครับ
ครับ
แบบมีคนคอยจับตามองเราเราก็ต้องเอาสิ่งดีๆ
ครับ
ออกมาให้เขา
ใช่
ได้ทำตามครับได้เห็น
ได้เห็นก็คือเป็นประมาณแบบว่าเราเป็นตัวเองแต่เราแค่ระวังตัวเองมากขึ้น
<laughs> ใช่ ใช่ครับ
ครับ
ก็ต้องค่อยๆปรับตัวไปเรื่อยๆอะครับต้องค่อยๆปรับตัวจากคนที่ไม่ค่อยมีคนรู้จักไม่มีคนรู้จักเลยเอางี้ดีกว่าแล้วอยู่มาวันนึงเรามายืนอยู่บนเวทีอย่างเงี้ยแล้วมีคนมาตามเรามาเชียร์มาคอยให้กำลังใจอะไรเงี้ยครับก็ไม่รู้ว่าจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆหรือว่าจะอยู่เท่าเดิมก็ขอบคุณครับขอบคุณที่คอยตามคอยเชียร์คอยให้กำลังใจครับ
ครับ ครับ ซิงเกิลรวมครับพวกเราก็มีแล้วฮะเป็นของ
ใช่ รักของฉันนั่นคือเธอ
ใช่ครับรักของฉันนั้นคือเธอนะครับก็รวมทั้งเราแล้วก็รุ่นพี่ทั้งหมด50ชีวิตอยู่ในเพลงเดียวครับผม
ครับ ใช่ฮะ
ดาวน์โหลดได้แล้วด้วย
ใช่แล้วครับดอกจัน 123 5009 ครับ
ดอกจัน 123 5009 ครับผม
ส่วนผลงานเพลงเดี่ยวของทั้ง 8 คนสุดท้ายจาก The Star 10 นั้น คงต้องรอกันไปก่อนค่ะ แต่อีกไม่นานทั้ง 8 คนก็จะมีโอกาสได้ขึ้นแสดงคอนเสิร์ตใหญ่ ฉลองครบรอบ 10 ปีของบ้าน The Star ร่วมกับรุ่นพี่อีก 9 ซีซั่น ทั้ง 3 หนุ่มก็บอกว่ารู้สึกตื่นเต้นมาก เพราะพี่ๆหลายคนก็เป็นไอดอลของพวกเขาด้วย แต่ยังไงก็จะฟิตซ้อมให้เต็มที่ไม่ให้ทุกคนผิดหวัง แฟนๆ The Star 10 ก็อย่าลืมติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเขาด้วยค่ะ
มาถึงที่ทั้งทีนะครับแชมป์เดอะสตาร์คนล่าสุดอย่างกั้งเองก็ต้องมาเคลียร์ประเด็นนะครับที่เป็นข่าวเมาส์บอกว่าเขานะครับไม่ค่อยเหมาะสมกับการเป็นแชมป์คนล่าสุดนะครับเนื่องจากเขาเคยเป็นศิลปินมาก่อนหน้านี้นะครับซึ่งเจ้าตัวจะว่าอย่างไรให้เจ้าตัวเขาชี้แจงดีกว่าครับ
คว้าแชมป์เดอะสตาร์ปี 10 ไปครองด้วยความสามารถทั้งร้องทั้งเต้น แถมยังหล่อระดับพระเอกสำหรับหนุ่มกั้งวรกร แต่ก็ไม่วายโดนกระแสวิพากษ์วิจารณ์ ว่าไม่เหมาะสมกับการเป็นแชมป์เวทีประกวดร้องเพลงชื่อดัง แถมยังโยงไปถึงความที่หนุ่มกั้งเคยเป็นศิลปินบอยแบนด์จากค่ายดังย่านลาดพร้าวมาก่อน ถือว่าเป็นแต้มต่อ ซึ่งหลายคนก็เมาว่าเป็นการไม่เปิดโอกาสให้กับคนอื่นๆ โดนวิจารณ์หนักขนาดนี้ แต่นักร้องหนุ่มก็บอกว่าไม่ซีเรียสค่ะ
เหมือนจริงๆเราไม่ได้รู้สึกว่า ว่ากระแสนั้นจะทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่ควรได้แชมป์หรือเปล่าหรืออะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับแต่ว่าเหมือนจริงๆเราคิดว่าตอนที่เรามาแข่งเนี่ยครับเราแค่อยากทำตามความฝันเราอะครับแล้วก็พอมันได้มาไกลขึ้นเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็เลยรู้สึกว่า มันก็น่าจะเป็นสิ่งที่คนดูเห็นเราอาจจะชอบเราหรือว่าเหมือนเห็นความพยายามของเราเห็นว่าเรามุ่งมั่นในความฝันของเราก็เลยเหมือนส่งต่อให้โอกาสนี้ให้เราได้เป็นเดอะสตาร์อะไรอย่างเงี้ยครับกว่าเราจะตัดสินใจว่าเราจะเข้ามาแข่งอีกรอบอย่างเงี้ยครับเราก็กลัวเรื่องกระแสอะไรอย่างงี้อยู่แล้วแต่ว่าพอเข้ามาแล้วแบบทุกคนต้อนรับเราดีมากเราก็อาจจะมีแบบว่าอาจจะน้อยใจบ้างอะไรเงี้ยฮะแต่ว่าจะรู้สึกว่าเหมือนเราพยายามทำเต็มที่แล้วครับแล้วก็หลายๆวีคที่ผ่านมาเราก็พิสูจน์ตัวเองแล้วครับคือสำหรับคนดูหลายๆคนเราก็ไม่สามารถจะไปบอกเขาได้ว่าให้เขาเชื่อเรานะว่าเราทำเต็มที่แล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าเหมือนเราก็ไปเปลี่ยนใจเขาไม่ได้ครับแต่ว่าพอเรารู้สึกสบายใจเพราะเราทำเต็มที่แล้วแล้วเราได้ตรงนี้มาเราก็รู้สึกภูมิใจก็แค่นี้ครับผม
มีคนรักก็ต้องมีคนเกลียดเป็นเรื่องธรรมดา หนุ่มกั้งบอกว่าตอนแรกก็ตัดสินใจอยู่นาน ก่อนที่จะมาสมัครในเวทีเดอะสตาร์แต่เพราะการร้องเพลงเป็นสิ่งที่รัก และเป็นเหมือนความฝันของทั้งตัวเองและคุณพ่อด้วย ซึ่งตอนนี้แชมป์เดอะสตาร์ปีล่าสุดก็ได้เข้าสู่วงการเต็มตัวแล้วทำให้มีงานต้องรับผิดชอบมากขึ้น ได้พักผ่อนน้อยลง โดยส่วนตัวหนุ่มกั้งก็มีโรคประจำตัวเป็นภูมิแพ้อยู่แล้วด้วยค่ะ
กลับไปไอคุณพ่อแม่ก็ไม่เคยรู้มาก่อนว่าเราไอแบบเหมือนแห้งๆนะครับเป็นเพราะภูมิแพ้อะไรอย่างเงี้ยครับก็ถามว่าเป็นมานานยังอะไรอย่างเงี้ยครับก็พ่อแม่ก็บอกว่าถ้ามีเวลาเดี๋ยวพาไปหาหมอไปรักษาแบบภูมิแพ้แบบดูว่ามันรักษาได้ขนาดไหนก็เอาให้ได้ดีที่สุดนะครับจริงๆหายเหนื่อยนะฮะคือเราได้นอนน้อยก็จริงพักแต่ว่าเหมือนว่าเราไปที่ไหนก็ทุกๆคนก็ต้อนรับเป็นอย่างดีมากดีใจครับพ่อแม่ดีใจคือเหมือนเราเจอคุณพ่อคุณแม่ครั้งแรกบนเวทีใช่ไหมครับตอนนั้นเราก็กอดแล้วก็มีโอกาสได้คุยบ้างว่าแบบพ่อแม่ภูมิใจลูกในตัวลูกนะอะไรเงี้ยแต่ผมก็พอมาเจอกันอีกรอบอย่างเงี้ยครับเหมือนเจอกันข้างนอกอย่างเงี้ยครับกลายเป็นว่าเราพูดอะไรไม่ค่อยออกเลยครับเหมือนแบบว่าเรามองตาเราก็รู้แล้วว่าแบบคุณพ่อคุณแม่ภูมิใจในตัวเรามากอะไรเงี้ยครับ
เส้นทางในวงการบันเทิงของกั้งเพิ่งจะเริ่มต้น ใครที่ชื่นชอบหนุ่มหล่อเสียงดีคนนี้ ก็อย่าลืมช่วยกันติดตามผลงาน และเป็นกำลังใจให้เขาไปนานๆก็แล้วกันค่ะ
เป็นกำลังใจด้วยนะครับ